สวัสดีครับ วันนี้ Youteban Studio ก็จะมาเล่านิยายเรื่อง นักรบเลือดมังกรลินลี่นะครับ ในตอนที่ ยี่สิบ กันแล้วนะครับผมมีชื่อตอนว่าเวทดินหนึ่ง ความคาดหวังของลินลี่ปะทุออกมาเหมือนกับภูเขาไฟ ขณะที่เขารู้สึกมีความตื่นเต้นท่วมท้นทันที ปู่เดลี่ ท่านสอนให้ข้าเป็นจอมเวทได้ไหม ลินลี่มองผู้เฒ่าเดลี่อย่างตื่นเต้น เดลี่โคเวิร์ตพอเห็นสสภาพลิลลี่แล้ว จึงลูบเคราขาวของตน ลิลลี่ ปู่เดลี่ของเจ้าเป็นถึงจอมเวทผู้วิเศษระดับเซียนเชียวนะ ต่อให้เจ้าไม่มีพรสวรรค์ธรรมชาติมากนัก ข้าก็สอนเจ้าเป็นจอมเวทได้ แน่นอนว่าถ้าพรสวรรค์ของเจ้าต่ำ ความสำเร็จของเจ้าก็พลอยต่ำไปด้วยเช่นกัน ถ้าเป็นจอมเวทอื่นได้ยินคำพูดของเขา พวกเขาอาจจะประหลาดใจก็เป็นได้ ในบรรดาสังคมของจอมเวท สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพรสวรรค์ ไม่มีพรสวรรค์ก็หมายความว่าไม่มีทางเป็นจอมเวทได้ หลายคนเชื่อกันอย่างนี้ แต่เดลินโคเวิร์ตอ้างว่า ต่อให้ทักษะของนักเรียนย่ำแย่ก็ตาม เขาก็ยังคงมีความสามารถสร้างนักเรียนให้เป็นจอมเวทได้ แต่บรรพบุรุษที่พูดคำเหล่านี้เป็นจอมเวทผู้วิเศษระดับเซียนอายุ ห้าพัน ปี พรสวรรค์ต่ำ ความสำเร็จต่ำหรือ ลิลลี่รู้สึกใจสะท้าน เหตุผลที่เขาต้องการเป็นจอมเวท เป็นเพราะเขาต้องการฟื้นฟูความรุ่งเรืองให้ตระกูลบาลุก ต่อให้เขามิอาจบรรลุเป้าหมายเช่นนี้ได้ เขาก็หวังอย่างน้อยจะประสบความสำเร็จในงานได้สักงาน ซึ่งบรรพบุรุษในตระกูลได้พยายามทำมาหลายทศวรรษ ตามหามรดกของบรรพบุรุษของพวกเขา ถ้าเขาทำเรื่องนี้ได้สำเร็จ นั่นก็นับว่าเพียงพอแล้ว แต่จะทำเช่นนั้นได้ พลังเป็นองค์ประกอบสำคัญ ลิลลี่อย่ากังวลไป ความถนัดด้านเวทมนต์ของเจ้ายังไม่ได้รับการประเมิน ใครจะรู้ได้ว่ามันสูงหรือต่ำ บางทีเจ้าอาจมีพรสวรรค์ทางเวทที่สูงส่งก็ได้ เดลินโคเวิร์ตลูบเคราขาวยิ้มพลาง เดลินทำให้ลิลลี่สงบใจได้เช่นกัน ปู่เดลิน แล้วจะทดสอบความถนัดทางเวทได้อย่างไร ลิลลี่กระตือรือร้นอย่างช่วยไม่ได้ การทดสอบความถนัดทางเวทนั้นค่อนข้างง่าย ขณะที่เดลินพูดทันใดนั้น มีเสียงฝีเท้าดังออกมาจากนอกประตู พอได้ยินเท่านั้นลิลลี่ก็วิตกทันที เขารีบบอกเดลินโคเวิร์ต ปู่เดลินซ่อนซ่อนตัวเร็ว เร็วเข้ามีคนกำลังมา ถ้าจอมเวทผู้วิเศษระดับเซียนอายุ ห้าพัน ปี แห่งอดีตจักรวรรดิพูเอนถูกพบเจอเข้า อาจจะมีเรื่องร้ายแรง เดลินโคเวิร์ตได้แต่ยิ้มไม่ได้ขยับไปไหนเลย ปู่เดลิน ลินลี่เริ่มร้อนใจ แอด ประตูห้องนอนเปิดเข้า และพ่อบ้านแอสลีย์โผล่ศีรษะเข้ามาข้างใน พอเห็นว่าลิลลี่ตื่นแล้ว เขาก็ได้แต่ยิ้ม คุณชายลิลลี่ ข้านึกไม่ถึงว่าท่านจะตื่นเร็ว รู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง คุณชาย ลิลลี่ฝืนยิ้มทันที พยักหน้าแล้วกล่าวว่า ขอบคุณที่ท่านถามลุงแอสลีย์ ตอนนี้ข้าดีขึ้นมากแล้ว ลิลลี่รู้สึกตื่นเต้นมาก เขาอดไม่ได้ที่จะมองไปยังเดลินโคเวิร์ต แต่เดลินโคเวิร์ตก็ยังยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น เกิดอะไรขึ้นกับปู่เดลินหรือ อึก เราถูกพบเจอหรือนี่ จะเป็นเรื่องรำคาญมากที่ต้องคอยอธิบาย คุณชายลิลลี่ได้เวลาอาหารค่ำแล้ว ท่านตื่นขึ้นก็ดีแล้ว มาทานอาหารค่ำกับเราเถอะ ลุงแอสลีย์ยิ้มขณะพูด เออ ทราบแล้ว ลิลลี่ชำเลืองมองเดลินโคเวิร์ต ใจของเขาเต็มไปด้วยคำถาม เกิดอะไรขึ้น ดูจากสีหน้าของลุงแอสลีย์ ดูเหมือนว่าเขาจะมองไม่เห็นปู่เดลิน พอเห็นลิลลี่ชำเลืองไปทางมุมเตียงของเขา แอสลีย์ถามด้วยความสงสัย คุณชายแอสลีย์ ทำไมท่านถึงเอาแต่จ้องไปดูข้างเตียง ทำอะไรตกไว้หรือเปล่า ข้าจะช่วยหาดูให้นะ ไม่ ไม่มีอะไร ลิลลี่คลานออกมาจากเตียง ลุงแอสลีย์ไปกินอาหารค่ำเถอะ แม้ว่าเขาจะพบลิลลี่มีท่าทางแปลกไปบ้าง แต่ลุงแอสลีย์ไม่คิดอะไรมาก แค่พยักหน้าและยิ้ม ลิลลี่แต่งตัวเอง และก็อดไม่ได้ที่จะลอบมองเดลินโคเวิร์ต แต่ขณะที่เขาทำเช่นนั้น เดลินโคเวิร์ตก็ยังยิ้มอยู่ ทันใดนั้น เขาค่อยหายไปจากสายตาของลิลลี่ เขาเข้าไปในแหวนมังกรขดแล้ว ลิลลี่สามารถรู้ได้ชัดเจนว่าตอนนี้วิญญาณพักอยู่ในแหวนมังกรขด ต่างจากในอดีตที่ผ่านมา ตอนนี้ลิลลี่เชื่อมจิตผูกพันกับแหวนด้วยเลือดของตนเอง ทำให้เขาเข้าใจได้ลึกซึ้งขึ้น ลิลลี่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาดังๆ แค่พูดกับข้าในใจก็พอ ในฐานะที่เป็นเจ้าของแหวนมังกรขด เจ้าสามารถสื่อสารกับข้าทางจิตได้ ในขณะที่วิญญาณข้าอยู่ภายในแหวน เสียงของเดลินโคเวิร์สดังขึ้นในใจของลิลลี่ นี่ทำให้ลิลลี่ประหลาดใจมาก ปู่เดลิน ลิลลี่ลองติดต่อในใจ ข้าได้ยินเจ้าแล้ว เสียงของเดลินโคเวิร์ตดังขึ้นมาในใจลิลลี่เช่นกัน หัวใจของลิลลี่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มยินดีทันที แต่ขณะที่เขาสนทนากับเดลินโคเวิร์ต เขาไม่ทันระวังตัวเองขณะที่เดิน ทำให้สะดุดประตูทางเข้า ลุงแอสลีย์เดินอยู่ข้างหน้าเขาหันมาหัวเราะ คุณชายลิลลี่เดินระวังด้วยนะ เข้าใจแล้วลุงแอสลีย์ ลิลลี่หัวเราะตอบ ขณะที่ลิลลี่ตื่นเต้นกับการสนทนาในใจของเดลินโคเวิร์ต ลิลลี่เข้าประตูห้องทานอาหารและนั่งลง อาหารค่ำมื้อนี้อร่อยมากจริงๆ มีทั้งเนื้อแกะอย่างหอมฉุย ฮอกเหลือบมองลิลลี่ยิ้มแล้วพูดว่า ลิลลี่กินนี่สิลูก ขณะที่เขาพูด ฮอกฉีกเนื้อขาแกะท่อนล่างให้ลิลลี่ ขอบคุณท่านพ่อ ลิลลี่รู้สึกประหลาดใจ ครอบครัวของเขาในสภาพเศรษฐกิจฝืดเคือง ดังนั้นตามปกติอาหารค่ำของพวกเขาจะเรียบง่าย แต่วันนี้พวกเขากินเนื้อแกะย่าง สิ่งที่ลิลลี่ไม่รู้คือ เมื่อฝนก้อนหินถล่มเมืองนอกจากบุรุษและสตรีแล้ว แม้แต่สัตว์เลี้ยงก็ถูกฆ่าไปด้วย นอกจากตระกูลบาลุกแล้ว มีแต่ครอบครัวยากจน บางครอบครัวก็ยังเพลิดเพลินมีความสุขกับอาหารเมนูเนื้อในวันนี้ ปู่เดลิน ทำไมลุงแอสลีย์ถึงไม่เห็นท่านเล่า ลิลลี่สนทนาทางจิตกับเดลิน ลิลลี่ ข้าต้องแจ้งให้เจ้ารู้ไว้ก่อนว่า นอกจากเจ้าแล้วไม่มีผู้ใดมองเห็นข้าได้ เพราะตอนนี้ข้ามีเพียงวิญญาณ ซึ่งไม่มีความสำคัญแล้ว ข้าอยู่ในสภาพที่มองไม่เห็นด้วยตาไม่ได้ มีแต่เจ้าที่อยู่ในฐานะที่เป็นเจ้าของแหวนมังกรขดถึงจะเห็นข้าได้ ลิลลี่อธิบายรายละเอียด ลิลลี่เข้าใจทันที ก่อนนั้นปู่เดลินบอกว่าเขาตายมานานแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงวิญญาณ ปู่เดลิน ในอนาคตก็หมายความว่าท่านสามารถปรากฏตัวใกล้ๆข้าได้บ่อยๆใช่ไหม ลิลลี่มีความสุขมาก ขณะที่ลิลลี่พูด เขาเห็นว่าข้างๆเขามีชายชราผมขาวโพลนปรากฏตัวออกมาทันที เป็นเดลินโคเวิร์ตนั่นเอง แต่ฮอก พ่อบ้านแอสลีย์และวอลตันน้องชายของเขาก็ยังกินและคุยกันต่อไป มิได้สังเกตเห็นเดลินโคเวิร์ตแม้แต่น้อย โห พอได้พอได้ยินได้เห็นสิ่งที่แตกต่างจากทั้งสองแล้ว เมื่อเขาเป็นสักขีพยานตาตนเอง คนอื่นๆในโต๊ะอาหารไม่รู้เรื่องการปรากฏตัวของเดลิน ลิลลี่รู้สึกประหลาดใจอยู่ลึกๆ ยังคงมีคนรู้สึกถึงความคงอยู่ของข้าได้ คนที่มีพลังวิญญาณพอๆกับข้า สามารถรู้ถึงความคงอยู่ของข้าได้ แต่ตามปกติถ้าข้าซ่อนตัวอยู่ในแหวนมังกรขด พวกเขาจะไม่สามารถรู้สึกถึงตัวข้าได้ เสียงของเดลินโคเวิร์ตดังอยู่ในหัวของลิลลี่ คนที่มีระดับพลังวิญญาณพอๆกับปู่เดลินน่ะหรือ ลิลลี่เคี้ยวอาหารพลางคิดเรื่องเดลินโคเวิร์ตในขณะเดียวกัน พวกที่มีพลังวิญญาณระดับเดียวกับข้า ส่วนใหญ่เป็นนักสู้ระดับเซียน มีพลังนักสู้ระดับเซียนจึงจะรู้สึกถึงความคงอยู่ของข้าได้ แต่แน่นอนว่าสิ่งที่จำเป็นก็คือข้าต้องปรากฏตัวอยู่นอกแหวนมังกรขด ทันทีที่ข้าเข้าไปในแหวน ไม่มีทางที่พวกเขาจะหาข้าเจอ เดลินโคเวิร์ตยิ้มและพูด ลิลลี่พยักหน้าในใจขณะที่เขาคว้าขาแกะมาเคี้ยวกิน ลิลลี่กินช้าๆหน่อยลูก ฮอกเห็นลิลลี่กินได้เร็วอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ลิลลี่ยิ้มให้บิดาเขา แต่ก็ยังคงรีบกินอาหารของเขาต่อไป ในชั่วพริบตาเขาเล็มเนื้อขาแกะจนหมด ลิลลี่เลออย่างสบายใจ จากนั้นใช้ผ้าเช็ดปาก เขายืนแล้วพูดว่า ลุงแอสลีย์ ข้ากินเสร็จแล้ว ข้าลงข้ายังคงรู้สึกมึนๆอยู่ในศีรษะ ข้าขอไปพักต่ออีกหน่อยนะ วอลตัน ค่อยเจอกันนะ ลิลลี่กินอาหารเสร็จเป็นคนแรก ยังรู้สึกมึนอยู่อีกหรือ อย่างนั้นก็ไปพักเถอะ ฮอกรีบพูด สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าก่อนนั้นยังสร้างความประทับใจให้ฮอก มีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาคิดว่าลินลี่ย์คงถูกบทกระแทกตายแน่ หลังจากประสบการณ์นั้นความคิดที่เขามีต่อลินลี่ย์ชัดเจนดีขึ้น มีนัยสำคัญ พี่ลินลี่ย์ค่อยพบกันนะ หนูน้อยวอลตันโบกมือที่มีมันเยิ้มให้ลินลี่ย์ ก็จบไปแล้วนะครับ ในนักรบเลือดมังกรในตอนที่ ยี่สิบ นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ขัดขัดนิดนึงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ